ดูว่าเออ
ค่ะ บ้านพักติดหาดนะคะ ราคาหลังละ 2,000 นะคะ ข้างหน้า ตอนนี้ช่วงโควิด เจ้าของบ้านลดให้เหลือหลังละ 800 นะคะ เราก็จะออกไปตกหมึกกันตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เขาก็เตรียมตัว
ป้าลดเหลือแปด
แต่ว่าลมแรงขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะตกได้ไหมนะคะ
ป้าลดให้เหลือ800เองหลังเนี้ย
ค่ะ
จาก2,000เลยนะ
ค่ะ
ว่าเห็นไหม
อีสานหนีไม่บัดบ้าหรอก
<laughs>
มาที่คนไป
ไม่ใช่เขา รู้จัก
ค่ะ มา4 คนค่ะ
เขากล้ารถผมก็กล้าอยู่
รู้
<laughs>
ป้านี่ละคนเก็บเงิน
อันหนาเป้าอะไรวะได้แค่นี้เหรอ
เนี่ยก็ถึงได้ว่าอะไรว่าเป็นรถเหลือถ้าสี่คนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสี่คนก็โอเคแล้วก็มาเต็ม15คน
โอ้
เพื่อนนัดเพื่อนไว้แต่เพื่อนไม่มาค่ะ นี่นะคะเตรียมตัวออกไปตกหมึกกลางคืน
ร้อน
เตรียมแต่วันเลย เดี๋ยวสั่งกับข้าวแล้วนะคะกับข้าวก็กำลังจะมา
ตกหน้าหาดนี่ก็ได้ ตกปลา
ตรงหน้าหาดตรงไหน
น็อตมึงกินเห็ดโคนไหมอ่ะ
อ้าว
เบิร์ดกินป่ะ
ฮะ
เออให้ไม่กูจะได้ให้เข้าไปอะไรมึงเอามาให้นี่ไง
อะไรนะ คลิปไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ในรถ
มึงพากูลงอย่างเงี้ย
ถ้ามึงกินกูจะได้ทำให้มึงแต่กูกินไม่ได้
อ้าว
อุ้ย
เอาเปล่า
เจ็บเจ็บ
อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านพักติดหาดนะคะ หลังละ
นี่
400 นะคะ เริ่มต้นหลังละ 400 นะคะ พูดลิ้นพันกันไปหมดละ
หลังละ3,000 3,000ห้อง3ห้องนอน
อ๋อ มี3ห้องนอนก็มีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่1ห้องนอนนะคะ
คือห้อง
2ห้องนอน 3ห้องนอน
ต้อง
เริ่มต้นหลังละ 400 นะคะ ติดชายหาดเลยนะคะ
อยู่ไหนนะ